ทัศนะว่ามีกลุ่มเหยียดผิวซึ่งออกมาแบบเคลื่อนไหวเป็นพวกขาวสุดโต่งแล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเพื่อรบกับ black lives matter ในหัวเมืองใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็หัวเมือนก็นว,ว่าพวกนี้เป็นพวกหูวรุนแรงเอาจริงๆแล้วข้อเท็จจริงที่มีการกล่าวหาไปที่กลุ่ม proud boys เนี่ยโดย moderator ซึ่งย e ังเนี่ยนะฮะอย่าง chris wallace นะฮะซึ่งช่วยไบเดนแทบจะตลอดเวลาในการโต้ว,วาทีเน่ยนะฮะ มันเป็นวัฒกรรมที่มีการหลอกลวงขึ้นมาไงแม้ว่าทั้งประธานาธิบดีทรัมป์เองยังไม่เข้าใจเลยผมจะให้ฟังผู้ซึ่งเป็นประธานของพาวบอยสตอนนี้ลองดูนะฮะว่าผิวก็สีอะไรเอลสิมลคิว่ว่ประธานาธิบดีทรัมป์เป็นรัิสตมร นั่นคือแอนโตโรเอ็นริกตาริโอชื่อเต็มเขาชื่อเอ็นริเกตาเริโอเขาเป็น c h a i ร m a มน f อ r o รา b บอยตอนนี้เขาไม่ใช่ผู้ก่อตั้งนะผู้ก่อตั้งเนี่ยเป็นคนที่เกิดในอังกฤษแต่ว่าถือสัญชาติแคนาดาก็คือ g แกเวนแม n n i s เอ็นริกตาริโอเนี่ยเขาเป็น Afro-Cuban เขามีเชื้อสาย a f ฟริกันเมริกันคิวบา บรรพบุรุษมาจากคิวบาเขาภูมิอกภูมิใจในบรรพบุรุษของเขาและในผิวสีของเขาเขาเป็นคนผิวสีเขาเป็นคนดำดำแบบ l i ท์สก k i n เสร็จแล้วเขาบอกเลยว่าเขาช่วยทำงานให้กับประธานาธิบดีเนี่ยดูแลง,งานด้านการหาเสียงของกลุ่มลาตินอเมริกันในมอเรรัฐฟลอริดาและเขาบอกเลยว่าในกลุ่มพาวบอยส์เนี่ยมีคนซึ่งเป็น minority หรือเป็นสำหรับคนอังกฤษเขาใช้คำว่าเบเมีนะฮะคนที่เป็นคนผิวสีเนี่ย เกือบร้อยละห้าสิบฮะคดีพราวบอยส์ Boys มีปัญหาไหมพราวบอยส์จะถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกชาวินิสติกประเด็นก็คือว่าถ้าคุณอ่านใน w b e r o r g บทความนี้นอกเหนือไปจากนั้นถ้าคุณไปอ่าน Daily Mail เนี่ยมันจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเอนริก e เตเรียแล้วก็กลุ่มพราวบอยส์พราวบอยส์เนี่ยเขามีความภาคภูมิใจในบทบาทของผู้ชายเหมือนกับว่าเขาถูกมองว่าเข,เขามองว่าสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้ผู้ชายเป็นผู้ชายอะไรเงี้ย เขาเชื่อแบบในการเป็น g e n t l ลแมนแบบดั้งเดิมแบบโบราณเขาเชื่อในบทบาทตามวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของสังคมอนุรักษ์นิยมแบบว่าผู้หญิงมีควรจะมีบทบาทอย่างไรผู้ชายต้องมีบทบาทอย่างไรอะไรเงี้ยแต่ว่าพาวบอยส์เนี่ยมันเขามีทัศนะหัวโบราณอย่างนั้นแต่ว่าเขาไม่ใช่กลุ่มเหยียดผิวเพราะในกลุ่มเขาเนี่ยมันมีแต่คนผิวสีคนผิวขาวประมาณร้อยละหกสิบเองเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนผิวขาวเนี่ย ใน Black Lives Matter เนี่ยนะฮะเยอะกว่าใน Proud Boys แต่ว่าข้อทีจริงต่างๆเหล่านี้ไม่มีใครมาเล่าให้คุณฟังหรอกแต่มันคือของจริงซึ่งไม่ต้องมานั่งปฏิเสธ My name is Edwin Arthur, my L.A. Proud Boy chapter. Um, I didn't always support Trump. I didn't vote for him because I didn't know to trust it. I didn't trust Hillary Clinton at all and would have never voted for him. So I wanted Trump to prove it, and he has proved it to me, and I will vote for him in 2020. So uh, I believe America, make America great is real. I believe it's real for Black people and Black Americans to support making America great again. I believe Black Americans made America great from the beginning. I believe Black Americans make America great. So we should all mob them. and uh, don't fall victim to a lot of false ideologies, race pimping, and uh, you know all that kind of stuff. So. I joined the Proud Boys. I looked out and tried to find them for 4 months because I believed in their ideology. And he found us. And brother. when I found them, they treated me like a brother. All love. Uh, we're mixed between all different races, ages, and sexualities. Yeah, it doesn't matter. And sexualities. Yes. We got gay members, Asian, black, Hispanic. And Indian. there's not <laughs> one Indian. There's Better not one God. There's not one racist redneck Nazi. Oh, that we'll I've kick, met. Yeah. That I've met. Find yet. him and we'll kick him out. So yeah. and I've been called more racist, redneck, Nazis than ever, which is very odd, very sad. Why you do you think? Why you think? Because that's all you hear about the cowboys and the media is out there. Can I say something? It's just yeah. propaganda. I think it's people who Experience. there's two types. There's two types. There's two that know exactly who we are. They know we love people. That we just want a freedom. That's all we want. We don't care who you are. We just want everyone to be who they are individually, and they don't like it they' they're communists they're, they're totalitarians and they want control they do what and they then there's do. other people who have bought into the lies. and that's what they want right. they want to know lies, they don't man. listen they don't want to learn they don't want to be waking Straight up to up. the truth and Straight they need up. they need that hatred to feel them for whatever that day is so right. they they're very lost they're very you know, um, the, sick the souls the, and the they, truth in reality means you have to work hard and give back to the people and your community and help you know keep this country great you know what I mean and that's the thing this country is great But bring purposely country our fought they want to destroy this country and take away what our ancestors were fought for to bring to this point away for and มันมีกลุ่มผิวขาวสุดโต่งจริงในสหรัฐแต่มันไม่ใช่กลุ่มนี้แล้วมันไม่ใช่กลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวในหัวเมืองต่างๆเพราะว่ากลุ่มที่เคลื่อนไหวในหัวเมืองต่างๆคือกลุ่มที่ไบเดนพยายามที่จะบอกว่าเป็นเพียงแค่แนวคิดนั่นแหละฮะอันทิฟ้าแะฮะที่เผาเมืองเนี่ยมันไม่ใช่พาวบอยส์เขาเขาเขาแค่ต้องการเพิ่ม บทบาทของผู้ชายในสังคมมันเป็นเหมือนเมนคลับอ่ะมันเป็นคลับที่ที่ชอบสูบซิซก,ก้าดื่มเหล้าด้วยกันอะไรประมาณนี้นะพาวบอยส์แต่เขาออกมาช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเวลาตำรวจถูกโจมตีโดยแอนติฟาและแบล็กไลฟ์แมตเตอร์เนี่ยก็มีพาวบอยส์นี่แหละบางทีเขาออกมาช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะในเมืองที่มีนักการเมืองเดโมแครตเนี่ยคอยให้ท้ายแอนติฟานะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งต,ต้องหาข้อได้จริงฮะ เสพข้อมูลอ่านเองฟังเองเนะฮะถ้าดูสื่อกระแสหลักเนี่ยจะได้ได้ความได้การหลอกลวงผมพูดตามตรงนะฮะ